สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวสิงห์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ The Fool ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุไฟค่ะธาตุเดียวกันกับคุณเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวราศีธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เอ่อ บางคนนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าหากว่าไม่ใช่ระยะทางก็จะเป็นช่วงอายุที่ต่างกัน ไม่ว่าคุณจะอายุมากกว่าเขาหรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขานะคะ แต่ก็มีช่วงระยะเวลา มีช่วงอายุที่ต่างกันแบบ เจ็ด ปี สิบ ปีขึ้นไปอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะเนาะ แล้วก็ ในส่วนของระยะทางเข้ามามีอุปสรรคเช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่รู้สึกว่า เอ่อ ทางนี้ทางนั้นอุปสรรคต่างๆอะค่ะ ก็ไม่ได้สามารถทำให้ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณจะลดน้อยถอยลงไป ไม่รู้สึกว่ามีการให้และได้รับ มีการดูแลซึ่งกันและกันนะคะ อ่า เขาเรียกว่ามี มีการวางแผน วางแพลนอนาคตนะคะ ร่วมกันด้วย หรือบางคนนะคะ อ่า มีการวางแผนการเดินทางนะคะ ที่จะมาพบมาเจอกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อืม อีกกรณีหนึ่งนะคะ ไม่ให้แค่ประมาณแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของ อ่า ความสัมพันธ์ที่ เป็นเติร์ดนะคะ เป็นแบบยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีพันธะภาระผูกพัน มีเจ้าของแล้ว เคยแต่งงานแล้ว หรือแต่งงานแล้วยังไม่ได้ อย่าขาดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่เราต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องรอ รอเวลา รอโอกาส รอเขาจะให้ ให้เวลากับเราอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ยัง ยังคงล่องลอยอยู่อะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ มีไพ่พระขึ้นมาด้วยนะคะ ไพ่ Emperor ค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ เอ่อ ราศีเมษ ราศีกันย์ค่ะ Hermit นะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ และเป็นไพ่สองเหรียญ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เอ่อ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ไม่รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเงียบเหงา หนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่กำลังจะไปบวชไปปฏิบัติธรรมนะคะ อ่ะ หรือว่าเข้าทางธรรมไปเลยนะคะ ก็จะเป็นการ การแบบปลีกวิเวก ประมาณว่าแบบงานเยอะงานยุ่ง ไม่ ไม่มีเวลานะคะ ที่จะมาดูแลซึ่งกันและกันประมาณนี้ก็ได้ อาจจะเป็นแบบต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ยิ่งใครที่อยู่ไกลกันความสัมพันธ์จะยิ่งแบบเงียบเหงานะคะ แต่ยังมีการเขาเรียกว่า เอ่อ สื่อสารซึ่งกันและกันอยู่ แต่มันจะไม่ได้ เอ่อ อย่างถ้าบางคนเคยคอสายอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้คอสายขนาดนั้น บางคนเคยคุยกันวันละ สามสี่ เวลาอะไรเงี้ย ก็อาจจะกลายเป็นแค่แบบ เอ่อ วันละครั้งอะไรประมาณนี้ แต่ยังคงประคับประคองกันไว้ในชีวิตอยู่นะคะ สำหรับคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดเนาะ มามาไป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 กลับๆนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดขาดกัน ความสัมพันธ์ก็ยังคงกลิ้งไปกลิ้งมา ก็ยังมามาหายหายอยู่นะคะ อืม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ ความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวสิงห์ก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่กรณีของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ เดวิลค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่สิบไม้เท้า ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโดดเด่นในชาวราศีมังกรลัคนามังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา คุณไม่สัมผัสได้ถึงความคิดถึง ความโหยหา ความต้องการนะคะ ยังอยากที่จะแบกความสัมพันธ์ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ปกติ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดนะคะ ก็ยังอยากที่จะยังอยากที่จะแบกรับความสัมพันธ์นี้ไป ยังไม่อยากที่จะปล่อย ยังพร้อมที่จะเสียสละ ยังพร้อมที่จะแบกรับและรอคอย ยังอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นในทุกๆวัน อะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Magician นะคะ เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะ เออ ยังอยากที่จะติดต่อสื่อสารนะคะ ไพ่เจ็ดดาบนะคะ ไพ่แปดถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ The Sun นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มีชาววันพุธนะคะ มีชาววันอาทิตย์ขึ้นมาด้วยเนาะ มีชาวต่างชาติด้วยนะคะ มีไพ่ของชาวต่างชาติขึ้นมาเยอะเลยนะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ คนที่คุณคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาก็คิดถึงคุณนะ เออ แต่เหมือนกับว่าถ้าหากว่าใครที่เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น third หรือความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะอยากจะออกมา ถึงแม้ว่ายังอยากเขาเรียกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เติมเต็มกันใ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 นความสัมพันธ์ปกติอะค่ะ มันเติมกันไม่เต็มอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ยังอยากจะอยู่ต่อ เขามีเรื่องบางอย่างที่คุยกับคุณได้ แล้วก็อืมไม่อยากให้คุณรู้ด้วยนะคะ ก็มีก็มีแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ ก็มีแบบเปิดเผยได้แล้วก็เปิดเผยไม่ได้ ยังมีความลับปิดบังคุณอยู่สำหรับคนที่เขาเรียกว่าเอ่ออยู่ในอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปกติไม่ไม่ได้เป็น third นะคะ เขาก็ยังมองว่าคุณก็ยังเป็นความสุขนะคะ เป็นความสบายใจ เป็นแสงอาทิตย์ที่ที่สดใสสำหรับเขา ถึงแม้ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้เขาจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะต้อง ทำนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้อยากให้คุณมาวิตกกังวลใจอะไรกับเขาอะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่เก้าดาบค่ะ เดทนะคะ และเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เอาค่ะอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้อืมถ้าหากว่ามันเป็นเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น third party เนาะเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic นะคะ ความสัมพันธ์นี้ความจริงมันควรจะต้องจบไปตั้งนานแล้วอะอืมนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างรับรู้ปัญหาได้ดี แต่มันเหมือนกับยังจะฝืนยังมีแรงที่จะที่จะฝืนมันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่ปกติเนาะก็หมายมองว่าจะมีความคิดเยอะคิดมากมีความวิตกกังวลเข้ามาเนื่องจากว่าในเดือนนี้นะคะ พลังงาน energy มันจะแบบ เงียบๆนะคะเหงาๆนิดหน่อยนะคะมันอาจจะทำให้ชาวสิงห์เองเนี่ยวิตกกังวลแล้วก็เครียดแล้วก็คิดไปเองล่วงหน้าเยอะแยะมากมายอะค่ะจินตนาการไปเยอะอะไรประมาณนี้เนาะก็ระมัดระวังความคิดเยอะคิดมากด้วยนะคะ อยากจะให้สื่อสารกันมากกว่าไม่อยากให้คิดไปเองไม่อยากให้คิดมากไปเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ขอคำแนะนำด้วยนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ เจ็ด เจ็ดเหรียญนะคะ Empress ค่ะ The Star นะคะ และเป็นไพ่ Hangman ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าให้เปลี่ยนโฟกัส อืม นะคะ เปลี่ยนโฟกัส จากการที่ว่าแบบเรารอคอย เราโฟกัสที่เขา เขาจะทำอะไรอยู่หายไปไหน นู่นนี่นั่นทำไมไม่ตอบ ทำไมถึงเงียบหายไปนะคะ ทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย เราเปลี่ยนโฟกัสจากเขามาเป็นตัวเอง รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง เพิ่มศักยภาพใน ตัวเองให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ มันจะ มันจะ มันจะทำให้ ความสัมพันธ์นี้มันผ่านพ้นช่วงเวลาที่น่าอึดอัดได้อะค่ะ อืม มันอาจจะเป็น เป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ เขายุ่งเรายุ่งไม่มีเวลาที่จะเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน หรือเขายุ่งเราว่างอะไรเงี้ย ยิ่งเราว่างเราก็ยิ่งฟุ้งซ่าน ดังนั้นเปลี่ยนโฟกัสจะช่วยได้นะคะ ชาวสิงห์เนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ